วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับตัว Sparkle หรือน้องฮานาบิที่เป็นอะไรกับ Sparxie ไม่รู้ตีกันแทบตาย ที่บอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะแล้วก็เล่นง่ายขึ้นด้วย แต่สามารถเล่นให้บวมได้เหมือนกัน แล้วก็ buff แรงขึ้นมากๆ จนหลายคนถามว่าพี่ครับตอนนี้ Sparkle buff ดีกว่าซันเดย์แล้วหรือยัง แถมยังไปได้หลายทีมมากๆ ถ้าอยากรู้ว่าอะไรยังไงบ้างก็ป่ะเริ่มเลยครับ เอาภาพรวมหลัง buff ของตัวนี้ก่อน สามารถ gen แต้ม skill ให้ทีมได้ดีขึ้น และตัวเองก็ใช้แต้มน้อยลงด้วย buff โบนัสความเสียหายเปลี่ยนเป็นช่องที่ดีกว่าเดิม คือเปราะบาง การ buff ไป ดี เค ไม่บังคับว่าจะต้องเป็นตี้ควอนตัมอีกต่อไปแล้ว การวนท่าไม้ตายก็วนได้ง่ายกว่าเดิม โดยเฉพาะในทีม ดี พี เอส ที่ใช้ skill point เยอะๆ ความยุ่งยากในการใช้ท่าไม้ตายก็หายไป เพราะว่าแต้มล้นก็เก็บไว้ได้ ระยะเวลา buff critical damage เนี่ยอยู่ สอง turn แล้วด้วยเดี๋ยวนี้ ส่วนนี้แหละที่หัวมันบวมได้ ภาพรวมทั้งหมดมีเท่านี้มึง cap กันเอาแล้วกันนะ ต่อไปมาคุยเรื่อง mechanic ครับเพราะตัวเทคนิคตัวนี้เดิมทีเนี่ยเวลาเข้าการต่อสู้มาเราจะมีแต้มเพิ่ม สาม แต้ม รวมเป็นทั้งหมดเข้ามาแล้วมี หก แต้มแค่นั้น แต่พอ buff มาแล้วนอกจากแต้มที่ให้มาแล้วจะเพิ่มพลังงานให้ Sparkle ด้วย ยี่สิบ หน่วยครับ ช่วยนะครับคุณไอ้ยี่สิบ หน่วยเนี่ยเพราะว่ามันทำให้ setup แรกใน turn แรกสามารถดึงเพื่อนขึ้นมาปุ๊บแล้วกดท่าไม้ตายได้ปั๊บดีโคตรโคตรเพราะปกติตัวเองจะไม่สามารถกดท่าไม้ตายได้ทันทีครับต่อให้จะใส่เชือกพลังงานก็ตาม และต่อให้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์พลังงานแล้วก็ตาม และต่อให้ใส่ Light Cone ซันเดย์ด้วยแล้วก็ตามครับ แต่พอมีอันนี้เข้ามาคือจบเลยครับพอ ส่วนตัว skill ที่ buff cri เนี่ยจริง ๆ มันเหมือนเดิมแหละ เดิมทีเนี่ยมันคือ หนึ่ง turn แล้วก็มี trace มาขยายระยะเวลา buff ให้ ตอนนี้คือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ มัน สอง turn ให้แบบเต็มๆไปเลย เปิดทางให้เล่นพวกตัวละครอย่างเช่นไฟนอลไมเดย์ได้ดีขึ้น แล้วก็การเล่นซันเดย์เรียง speed ซันเดย์ไฟนอลสปาร์เคิลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เล่นได้เยอะขึ้นครับ เราจะไม่คุยหัวบวมที่นี่ ส่วนพรสวรรค์เนี่ยเดิมมันคือ Max Skill Point สอง แล้วก็เวลาที่มีเพื่อนใช้ skill หนึ่ง point เพื่อนคนนั้นจะได้โบนัสความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ สอง turn และสะสมไปสาม stack ก็เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์พอเปลี่ยนมาแล้วกลายเป็นว่าเวลาที่เพื่อนใช้ skill Sparkle จะได้ stack ภาพมายา และพอมี stack นี้เปลี่ยนเป็นแปะเปราะบางศัตรูแทนครับเปราะบาง สี่เปอร์เซ็นต์ สาม stack ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับเปราะบางอยู่ สอง turn นะคือดีกว่าเดิมเยอะมากคุณ ดี เอ็ม จี กับแปะเปราะบางนี่คนละภาพผมบอกเลย ส่วนตัวถ้าไม่ตายเดิมทีเนี่ยกดแล้วได้แต้ม สี่ แต้ม เพิ่มโบนัสความเสียหายจากพรสวรรค์ stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์พอปรับมาแล้วจาก gen สี่ แต้มเป็น gen หก แต้ม แล้วก็เพิ่ม mechanic ที่ว่าถ้าเรากดใช้ถ้าไม่ตายแล้ว skill point มันล้นเนี่ยจะสามารถเก็บบันทึกแต้มที่เกินเอามาไว้ได้ สูงสุดที่ สิบ แต้มครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ที่ตัว Sparkle เลยนะ มันจะมีแบบใน footage ที่เห็นเลยครับ และพอจบ turn ของฝ่ายเราจะใช้แต้มเนี้ยเข้ามาเติม skill point จนกว่าจะเต็ม เช่นอ่ะสมมุติเรามี เก้า skill point แล้วมันเต็มแล้วกดท่าไม้ตายเข้าไป ก็จะบันทึกไว้ หก แต้มครับ จากนั้น turn ถัดไป เราใช้ไปสี่ใช่ไหมเราก็จะเหลือห้าทีนี้พอจบ turn แล้วมันก็จะเติมกลับมาให้เป็นเก้าซึ่งก็คือใช้ไปสี่แต้มตามที่เราใช้ไปนั่นแหละส่วนแต้มที่เหลือๆต่างๆนานาเนี่ยก็จะใช้งานในตอนที่จบ turn ครั้งถัดไปครับตรงนี้แล้วความปวดหัวมากๆที่แบบว่าโอ้ยอยากกดถ้าไม่ตายแต่กดไม่ได้อึดอัดจุงเบยอ่าคือนี่คือกดได้แหละมันสะสมได้ไงคุณและเนื่องด้วยพรสวรรค์ที่มันบวกโบนัสความเสียหายถูกเปลี่ยนไปเป็นแปะเปราะบางแล้วเนี่ยมันก็สามารถแปะเปราะบางได้เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะพรสวรรค์สี่แล้วก็ถ้าไม่ตายจะเป็นหกอย่างละสามก็เป็นสิบสองบวกกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป trace เอาเม็ดแรกก่อนเดิมทีตีปกติจะได้พลังงานเพิ่มสิบหน่วยกลายเป็นสามสิบหน่วยเท่า skill พอปรับมาแล้วจะมี mechanic เพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าฝ่ายเราที่มี buff critical damage จาก skill Sparkle ใช้แต้ม skill Sparkle จะได้พลังงานเพิ่มหนึ่งหน่วยตรงนี้จ่ายกี่แต้มก็ได้หนึ่งหน่วยเท่านั้นเลยครับโดยที่มันสามารถผ่านค่าพลังงานได้นะหมายความว่าตัวที่ใช้แต้ม skill เยอะๆเนี่ยจะมีผลเยอะมากๆต่อมาเรื่องของการ buff เอ ที เค เดิมเนี่ยมันจะ buff เอ ที เค ทั้งทีมแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ buff เพิ่มเติมได้จำเป็นต้องมีตัวละครควอนตัมหนึ่งตัวสองตัวสามตัวและจะได้เพิ่มเป็นห้า สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นอยากได้ max สี่สิบห้าคุณต้องใส่สามควอนตัมในตี้หลัง buff ง่ายๆสั้นๆแจก เอ ที เค ทั้งตี้ไปเลยสี่สิบห้า no เงื่อนไขอีกต่อไปยังก่อนมีของแถมเพิ่มถ้าตัวละครไหนมี buff critical damage จาก skill Sparkle อยู่เอาไปอีกทะลวงต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์โอ้กูบอกเลย Sparkle buff มาเก่งขึ้นเยอะต่อไปเรื่อง trace ครับหากในหนึ่ง turn เนี่ยมีตัวละครคนใดคนหนึ่งนับแค่คนคนนั้นคนเดียวนะคุณที่ใช้ skill เกินสามแต้มได้เนี่ย Sparkle จะไม่ใช้ skill point ในการจ่าย skill หมายความว่ายังไงครับพี่สมมุติอ่ะคุณเล่นพวก Archer เจ้าโยนจิงช่วยไอ้ไอ้พวกนี้มันสามารถเนาะหรือสปาร์คซี่อย่างเงี้ยคุณก็สามารถดึงได้อยู่ดีครับเพราะว่าพอคุณจ่ายแล้วมันเกินสามทำให้การดึง turn ของ Sparkle ครั้งถัดไปเนี่ยมันไม่เสีย skill point แล้วนั่นเองและตรงนี้ทำมาดีถึงขนาดที่ว่าต่อให้คุณ skill point ศูนย์ก็ดึงได้นะต่อไปเรื่อง Relic ครับตัว Relic เนี่ยมันเหมือนเดิมเลยนะทั่วไปจะเป็นซาเซดอส buff cri dam ให้เพื่อนแล้วก็ทำ speed ตาม threshold เหมือนเดิมถ้าใครอยากจะ expert ขึ้นหน่อยเนี่ยก็เซตสี่ลมครับแล้วก็ไปหา rotate กันเองเด้อเพราะมึงอยาก expert กันเองส่วนประดับเหมือนเดิมเลยครับเลือกซะลูชาคาโบรเกนคิวเพนาโคนี่ถ้าถ้าคุณเล่น ดี พี เอส ควอนตัมมันนะเพนาโคนี่ถึงใส่ได้นะกูเตือนก่อนหรือถ้าเกิดว่าอ๋อพี่ครับผม expert ได้เลยครับไอ้น้องจัดไปวองแวกต่อไปเรื่อง Light Cone ครับเหมือนเดิมเลยครับ Light Cone ประจำตัว buff cri Light Cone ซันเดย์ถ้าต้องการแต้มและพลังงานที่มากขึ้นและได้แดนต้องการเลข action แต่คำเตือนปิติสุขเล็งไม่ขึ้นนะครับต่อไปเรื่องอีโดลอนครับเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะมีปริศนาลวงที่เป็น buff ของท่าไม่ตายขยายจากสอง turn เป็นสาม turn และเพิ่ม เอ ที เค ให้ตัวละครที่มี buff นี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปรับมาใน เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่ครับแต่ว่าเพิ่ม mechanic เข้ามาคือเวลาเริ่มต่อสู้แล้วหรือ Sparkle ทำการจ่าย skill หมายความว่าเข้าสนามมาหรือว่าจ่าย skill นะก็จะได้รับ speed ให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn เอาจริงๆนะมันคือการช่วยปั๊ม stat ให้ตัวเองนั่นแหละครับส่วนการยืดระยะเวลา buff ถ้าไม่ตายเขาตัดออกไปแล้วนะเพราะว่า buff ถ้าไม่ตายโดนปรับเป็นสาม turn ตั้งแต่ อี ศูนย์ แล้วพูดง่ายๆคือ อี หนึ่ง ไม่ได้แย่ลงแค่เขาตัดไปให้มึงตั้งแต่ อี ศูนย์ นะส่วน อี สอง เวอร์ชันก่อน buff เนี่ยจะมีการทำให้ฝ่ายเราตีมอนและสามารถไม่สนใจ defense ของมอนได้โดยคิดจาก stack ของพรสวรรค์ของ Sparkle ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack รวมก็คือ ยี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ พอ buff แล้วเข้าใจง่ายมากครับผมเปลี่ยนจาก แปด เป็น สิบ เท่ากับมึง ignore def ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเดิม หกเปอร์เซ็นต์ ครับอีดอนสี่และหกเหมือนเดิมเลยคุณ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อไปคือหัวข้อ Sunday กับ Sparkle ครับ ที่เห็นเขียน วี เอส แบบนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ตีกันหรือว่ามาถมทุยกดหัวตัวละครตัวใดๆทั้งสิ้น คือต้องการจะให้เปรียบเทียบ buff ที่เห็นในจอนั่นแหละว่าเออสองตัวเนี้ย buff มันต่างกันยังไง ความเหมาะในการใช้งานมันใช้งานยังไง ซึ่งจะไม่พูดอะไรจะลง detail ให้เฉพาะสิ่งที่จำเป็น ซึ่งมันถึงเวลาที่จะอธิบายแล้วครับ นั่นก็คือการดึง action ครับ อย่าง Sunday เนี่ยจุดเด่นคือการบังคับให้เป้าหมาย action ทันทีครับ มันต่างกับการเร่ง action ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะพี่ไหนพี่พูดมาตลอดว่า action ร้อยเปอร์เซ็นต์กับบังคับ action ทันทีมันก็เหมือนกันเลยครับ จริงๆแล้วมันเหมือนกันเลยครับ ถ้าคุณไม่เจออะไรพิเศษแปลกๆต่างๆนานาปัจจุบันเนี่ยมันมีแล้วอ่ะดู footage นี้ก็ได้ครับศัตรูตัวนี้เวลาตีเราจะมีการเลื่อน action เราครับ เมื่อ action เราถูกเลื่อนลงไปมากกว่า หนึ่ง รอบของตัวเองก็คือเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถึงเวลาพอเราใช้ อาร์ เอ็ม ซี ดึงขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ action เลยทันที เพราะว่าโดนเลื่อนไปมากกว่า action ของตัวเอง สมมุติแล้วกันครับ ตัวเองจะได้ action ทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ action value แต่ถ้าเราโดนเลื่อนไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สมมติเราเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเร่งแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่ารอบหนึ่งมันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ เห็นภาพเนาะอ่ะนั่นแหละความแตกต่างระหว่างบังคับ action ทันทีกับเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตรงส่วนนี้ Sparkle การดึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ได้เป็นการลากเพื่อนขึ้นมาครึ่งหนึ่งของค่า action ที่มันมีนั่นแหละครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนมีการโดนหน่วงจากเหตุผลอื่นมาก่อนเนี่ยใช้คำว่าดึงไม่ขึ้นเลยก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นเคส Sunday เนี่ยข้อดีอีกอย่างคือสามารถทำ speed ตามกันได้ เราจะนิยมทำให้ Sunday มี speed น้อยกว่าประมาณ หนึ่ง หน่วยแล้วกันอะเมื่อเทียบกับตัว ดี พี เอส เพื่อ action สองที แต่อย่างเคส Sparkle เนี่ยมันไม่จะเป็นบังคับให้ Sparkle เนี่ยแว้นไปเลยคนเดียวและ ดี พี เอส ไม่ต้องทำ speed ครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันใช้ได้ไม่ดีนะ มันก็มีเคสที่ดีและไม่ดีแยกแตกต่างกันไป ฉะนั้นสรุปเลยนะครับเรื่อง buff เนี่ย Sparkle เนี่ยให้แรงกว่า เพราะมีทะลวงต้านทานธาตุแล้วก็มีแปะเปราะบาง ซึ่งเป็นช่องที่ปกติแล้วหาได้ยากกว่า Sunday จะเป็นการ buff ให้ตัว ดี พี เอส แบบ pure ๆเลย มากกว่าที่จะเป็นการแปะ debuff ศัตรูด้วยครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Sparkle ดีกว่านะ ถ้าคุณต้องการเล่นเช่น เล่นทำ speed ตามกัน หรือต้องการการ action ที่ถี่ๆกรณีเคสแบบนี้ Sunday มันก็ดีกว่าได้ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการเล่นแบบไหน ฉะนั้นเรื่องการเล่นกับทีมต่างๆล่ะมันจะเป็นยังไง ถ้าเอาณตอนนี้ละกัน ถ้าไม่นับพวกทีมที่เล่นกับ summon เช่นพวกแบบอักไกลอาโดยมากแล้ว buff Sparkle ที่แรงกว่ามักจะดูดีกว่าครับ และจุด peak ก็คือถ้าตี้มันต้องการใช้ skill point เยอะๆเนี่ย Sparkle จะฉีกอย่างชัดเจนเลย ส่วนในพวกตี้อื่นๆที่แบบโอเค คุณทำ speed ตามกันระหว่าง Sunday กับตัวละคร ดี พี เอส ให้ ดี พี เอส สูงกว่าเนี่ย Sparkle ก็ทำได้ดีขึ้นแล้ว ซึ่งของใครจะใช้ Sunday หรือ Sparkle แล้วดีกว่าเนี่ย อันนี้ต้องไปลองจูนกันดูนะครับ ไอ้พวกคนที่ทำให้ Sunday speed ตาม ดี พี เอส อยู่เนี่ย แต่อย่าลืมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอมอนที่มันสามารถหน่วง action ได้เนี่ย Sunday จะเก่งกว่า Sparkle อย่างชัดเจนเพราะเรื่องการบังคับ action ทันทีนะ ต่อไปมาคุยเรื่องตี้ครับผมบิสเกมเมอร์ก่อนนะ ดี พี เอส ทุกตัว sub stat จะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด แล้วก็ใส่ Light Cone ประจำตัวไว้แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าจะเล่นกับ Sparkle เราจะไม่ทำ speed ฉะนั้นผมไม่นับ speed เป็น sub stat ด้วยซ้ำนะ ฉะนั้น ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี่แม่งเยอะมากนะคุณ เพราะว่ามันคือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ที่ไม่มี speed ส่วน Sparkle เนี่ยผมทำมาที่ หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบสอง เซตซาเซดอสแล้วก็ลูชาคานะครับ Light Cone ใส่เป็นแดนแดนที่ไม่ใส่ Light Cone ประจำตัวเพราะว่าอยากให้เห็น performance ของน้องที่แจกฟรีโดยที่ไม่มี Light Cone ประจำตัวส่วน Light Cone ประจำตัวเนี่ยมันจะดีในเคสที่คุณไปเล่นตี้ปิติสุกเพราะว่าไอ้รอบที่แรงคือรอบของ อาร์ ห้า แล้วไอ้รอบของ อาร์ ห้า แน่ๆมันเร่งไม่ขึ้นส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่ Sparkle เนี่ยทุกตัวใส่ Light Cone ประจำตัวหมดยกเว้นแค่เจ้ากระบงคงปัตภีเท่านั้นที่ไม่ได้ใส่ Light Cone ประจำตัวครับตี้แรกตี้เกือบฟรีครับอาร์เชอร์ฟรี Light Cone Archer ถ้าเปิดในตอนนั้นฟรีคือมันแค่เปิดกาชาถึงจำนวนเขาแจกให้นะ Sparkle ตอนนี้ฟรีเจ้ากระบงคงปัตภีตอนนี้ยังฟรีจนจบ patch นี้ถ้ามาช้ากว่านี้ถ้าไม่ขยายอดแดกละมึงและสุดท้ายเหยากวงเสียตังค์ตี้นี้เทียบกันเลยครับระหว่าง Sparkle ก่อนและหลัง buff นะพูดตรงๆเลยว่าเก่งขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับตี Archer คือ skill point ที่ gen ได้มากขึ้นรวมถึงสามารถดึง Archer ฟรีได้แล้วด้วยเนี่ยทำให้ลองเล่นแบบแทบไม่ต้องให้ Sparkle ดึงสลับตีอีกแล้วอ่ะสามารถดึงมายิงรัวๆแบบแทบจะตลอดเวลาได้เลยครับก่อน buff เนี่ย สามถึงสี่ ไซหลัง buff แม่งเป็น หนึ่งถึงสอง ไซอะคุณและที่ชอบมากคือถ้าไม่ตายคือกดง่ายมากมึงจะกดตอนไหนก็ได้แล้วไม่ต้องกลัวแต้มล้นดองแล้วดองอีกดองเค็มไม่มีอีกแล้วเท่ากับรับพลังงานฟรีจากมอนตีได้อีกตลอดคือแต่ก่อนมันเต็มเรากดไม่ได้มอนตีก็เสียดายพลังงานไปไงแต่เอาจริงๆปะมันก็มีบางทีที่คุณต้องเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยกดแต่โดยส่วนมากแล้วว่า มันสามารถกดแบบ no brain ได้มากขึ้นเยอะมากๆแล้วกันต่อไปที่ Phainon ครับที่ Phainon จะเป็น Phainon Sparkle ซันเดย์เจ้ากระบงคงปัตภีโอ้ที่นี้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากคุณแต่ก่อนนี่คือแบบปวดหัวปวดไส้เพราะว่าคุณเอา Sparkle หนึ่งก่อนแล้ววุ่นวายครับมันมีความสุ่มเสี่ยงแล้วกันตอนนี้มันอัปเกรดใหม่แล้วคุณไม่ต้องรู้ของเก่าก็ได้วิธีการที่ผมใช้เป็น Phainon ไม่ทำ speed Sparkle หนึ่งร้อยหกสิบสอง ซันเดย์หนึ่งร้อยหกสิบ simple มากครับเจ้ากระบง skill Sparkle ดึง Phainon skill ซันเดย์ดึง Phainon skill Phainon ulti วนไปเลยครับที่เล่นแบบนี้ได้เพราะว่า buff ของ Sparkle ที่อยู่สอง turn แล้วครับแต่ก่อนนี่คือคุณเอา Sparkle หนึ่งก่อนไม่ได้นะเว้ยคุณต้องเอาซันเดย์ดึงก่อนนะตอนนี้คือได้แล้วครับเล่นง่ายสบายขึ้นมากแล้วแต้มเหลือด้วย rotate พอดีเป๊ะคือกูรู้เลยทำมาเพื่อใครอันนี้คือตี้ที่สมองไม่บวมแล้วสามารถเอาไอ้เรื่องดึง turn และ buff ยังอยู่เพิ่มขึ้นได้มาใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพสุดๆแหละซึ่งตอนนี้ผมให้เป็นตี้ Phainon ที่ใส่ตัว sustain ที่ชอบที่สุดแหละและที่อึ้งยิ่งกว่าคือเชี่ยแม่งจบเร็วกว่าเซรีด้าเว้ยคือที่ เอ็ม โอ ซี ห้องบน Phainon Sparkle ซันเดย์เจ้ากระบงเนี่ยนะสามไซแล้วก็เกือบเกือบสองไซได้แล้วกันส่วนเซรีด้าซันเดย์เนี่ยก็คือเอาเอาเซรีด้าแทน Sparkle นะนะสี่ไซเว้ยทั้งจูน speed ซันเดย์แวนแล้วก็ซันเดย์ช้ากว่า Phainon หนึ่งหน่วยแล้วก็ให้เซรีด้าใส่ Light Cone ประจำตัวแล้วด้วยนะแต่อ่าคุณอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้แต่ผมเช็คแล้วมันเป็นภาพนี้คุณส่วนห้องไลกัสนั่นเหรอทีมที่ใช้คือ Sparkle จบสอง cycle แบบ เอ ที วี เหลือๆส่วนทีมที่ใช้เซรีด้าเนี่ยมันจบสองไซได้ครับแต่มันอยู่ช่วงท้ายเลยแล้วก็แค่บาง run เท่านั้นแต่โดยมากจะจบที่สามไซจากที่ลองเล่นดูในห้องไลกูเสือทำให้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถแยกทีมเป็นเอาอนักซาเซรีด้า Cyrene ไปเล่นได้แล้วส่วน Phainon ก็เล่นเป็นซันเดย์บวก Sparkle ได้แล้วนั่นเองอ่าผมจะไม่พูดถึง Phainon Cyrene นะคุณละไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะเพราะว่าอันนี้มันคลิป Sparkle not Phainon นะคุณนะส่วนตี้อนักซ่าลองแล้วครับอนักซ่า Sparkle เซรีด้าเจ้ากระบงทำได้ใกล้เคียงกับใส่ซันเดย์เลยนะ คำว่าใกล้เคียงคือเป็นอนักซ่าตีก่อนแล้วก็ซันเดย์ดึงต่อนะนะแต่ก็ยังแพ้ให้ทีมอนักซ่า Cyrene เซริดาแล้วก็เจ้ากระบงอยู่ดี ตี้นั้นสามใส่ครับส่วนตี้ไมเดย์ลองแล้วนะไมเดย์สปาร์เกิล Cyrene ไฮยาซินเนี่ย buff มาไม่ได้ช่วยขนาดนั้นคือ เอ ที เค มันไปได้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องควรตามแล้วแต่ไมเดย์ไม่ใช่ เอ ที เค แล้วไมเดย์ไม่แดกแต้มแล้วก็ มันก็ได้ใช้แค่เรื่องเดียวคือเรื่อง buff เปิดจังหวะแม่งเร่ง action ตัวเองขึ้นมาแล้ว buff หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าหลักๆแล้วกันอ่ามันก็อยู่สามใจแหละครับคุณก็เท่ากับใส่ซันเดย์เข้ามาโดยที่เป็นซันเดย์ทำ speed ตามไมเดย์นะนะไม่ได้มีผลเป็นนัยยะขนาดนั้นส่วนเจ้ายนจันทราเนี่ยลองแล้วครับคือเจ้ายนบวกสปาร์เกิลบวกซันเดย์บวกเจ้ากระบงเป็นไงเจ้ายนบวกเจ้ากระบงกูจะบ้าผมใส่ไว้ให้เพราะว่าตอนนี้เจ้ายนเป็นตัวแจกฟรีที่ต้องเลือกนะหมายความว่าคุณต้องเลือกระหว่างสปาร์เกิลหรือเจ้ายนนะนะมาแบบนี้มึงต้อง buff แล้วนะหมีเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนสปาร์เกิลมาคนก็เล่นกับพี่แกเยอะเพราะมันเล่นง่ายครับเรื่องแต้ม skill ด้วยส่วนสภาพที่สปาร์เกิล buff มาแล้วแต้มเยอะขึ้นแล้วเล่นกับซันเดย์โดยที่ buff ไม่หมดได้แล้วเนี่ยแชทกูขอโทษยังไม่รอดอ่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณมีเจ้ายน อี สอง ชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วกันแต่ก่อนเจ้ายน อี สอง ที่คุณเอามาเล่นด้วยกันกับสปาร์เคิลคือทำทำไมตอนนี้คือไม่ทำไทำไมแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทั้งซันเดย์และสปาร์เคิลมันก็หมดอยู่ดีนะคุณต่อไปอาร์เจนตี้ลองเล่นแล้วอาร์เจนตี้สปาร์เคิลซันเดย์เจ้ากระบงอันนี้เป็นการทดลองใน พี เอฟ ห้องบนที่มันแพ้กายภาพนะ สามสิบสาม เค ถือว่าไม่แย่ครับถ้าคุณอยากจะเล่นอาร์เจนตี้ก็ดีคือมันมีแต้มจ่าย skill เหลือๆตลอดนั่นแหละแต่อาร์เจนตี้ก็คืออาร์เจนตี้ที่ต้องรอ buff ครับต่อไปสปาร์คซี่เอ่อไม่น่าจะเป็นพูดอะไรเยอะเพราะว่าเอ่อนี่คือสาเหตุหลักที่เขา buff สปาร์เคิลเลยครับรายละเอียดก็คุณไปดูในคลิปสปาร์คซี่เอาก็ได้ครับ แม่งขายคู่เนี่ยก็จบเรียบร้อยสำหรับสปาร์เคิลที่อัพมาใน patch สี่จุดศูนย์ นะครับโดยรวมเนี่ยผมถือว่า patch นี้บ้าบอมากนะคือตัวที่ buff ทั้งแบ็กสวอลและสปาร์เคิลเชี่ยแม่งดีขึ้นอย่างชัดเจนผมใช้คำนี้เลยคือความหวังของผมกลับมาเลยเรื่องที่ว่าตัวละครเก่าๆจะกลับมาเล่นได้เนี่ยเพราะว่าเทียบระหว่าง buff phase ที่แล้วกับ buff phase นี้เนี่ยผมว่า buff phase นี้เทพซ่ากว่า phase ที่แล้วอีกฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่เขาน่าจะจับทางได้แล้วว่าเขาต้องทำแบบไหนกับตัวเก่าเพื่อให้ผู้เล่นมีความสุขซึ่งเขาก็เอาตัวละครที่แฟนคลับเยอะๆอย่างเจ้ายนมาจิ่งเหวียนมาทำให้มันพอจะเดาๆได้แหละว่าเออเดี๋ยวคง buff แหละครับเลยคิดว่าผมว่าเป็นจุดที่ดีที่อาจจะพอเริ่มมองเห็นทิศทางใหม่ของ Honkai Star Rail ได้หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่อย่ามาด่ากูนะก็กูเห็นมัน buff ตัวแล้วเก่งอะฉะนั้นโอเคเลยครับแล้วตี้ที่เป็นตี้ low cost สำหรับคนที่มาเล่น ใหม่ประมาณหนึ่งก็แล้วกันคืออาร์เชอร์สปาร์เกิลเจ้ากระบงสามตัวนี้มันเป็นตัวแจกฟรีอยู่นะปัจจุบันเออโอเคคุณต้องเลือกเป็นสปาร์เคิลกันละกันส่วน Light Cone ถ้าคุณมาทันเปิดกาชาในตอนนั้นเนี่ยคุณจะได้ Light Cone อาร์เชอร์ไปฟรีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะแล้วอีกตัวนึงเนี่ยก็คือคุณเปิดเหยากวงที่อยู่ทั้ง patch ตอนนี้คุณสามารถเล่นตี้ starter ของเกมได้เลยแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็สมองบวมน้อยลงเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเชื่อการที่หมีแม่งแจกสปาร์เคิลและสปาร์เคิล buff มาแบบเนี้ยแม่งโอเคจริงๆแล้วก็ อาจจะพอเดาได้ว่าทิศทางเกมน่าจะดีขึ้นในอนาคตหรือเปล่าอีกทีกูกลัวอยู่ลึกๆส่วนคนที่จะเล่นสปาร์คซี่ไม่ต้องคิดมากครับมึงต้องใช้ทั้งเหยากวงและ Sparkle จบสุดท้ายเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ